สวัสดีค่ะ พบกับคะน้าอีกแล้วนะคะ วันนี้คะน้าอยากจะชวนทุกๆคนนะคะ มาเล่น ชาเล้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ชาเล้นที่ว่านั่นก็คือ try not to cry challenge ก็คือดูคลิปเศร้าๆแล้วพยายามอย่าร้องไห้ ในคราวที่แล้วนะคะคะน้าเนี่ยแพ้ ชาเล้นนี้ค่ะ เพราะว่าร้องไห้หนักมาก แต่ถ้าใครเนี่ยมั่นใจว่าในครั้งนี้นะคะ จะชนะ ชาเล้นนี้ได้เนี่ยก็มาดูคลิปพร้อมๆกันค่ะ และคลิปที่คะน้าเนี่ยจะนำมาทำ ชาเล้นในวันนี้ก็คือ คลิปที่มีชื่อว่าทุกคำมีความหมายค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะคะน้าเนี่ยก็ไม่เคยดูคลิปนี้มาก่อนค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาดูพร้อมๆกันนะคะ ตั้งใจดูให้จบนะ
หนูหนูหนู มานี่นี่ กินอะไรไหม
หนูไม่มีตังค่ะ
ไปนั่งก่อนเลยไปนั่งก่อนเลยเดี๋ยวป้าทำให้กิน
ทำไมป้าใจดีจังอะคะ
โอ้ยใจดงใจดีอะไรกัน ไปแค่ข้าวจานเดียว ป้าจะบอกให้นะ มีคนคนหนึ่งอะ ใจดียิ่งกว่าป้าอีก
พลอยเที่ยงแล้วตื่นได้แล้วลูก
ถึงแม้เขาจะจู้จี้จุกจิก
ตื่นได้แล้วรีบลงไปกินข้าว
ไม่ดูแลตัวเอง เรื่องมาก
แม่ ไปก่อนนะเพื่อนรอแล้ว
ไม่ถูกใจเราสักอย่าง
ทำไมแม่โทรไปไม่ติดอ่ะ
พลอยก็รีบกลับมาแล้วนี่ไง
ป่านนี้นี่คือรีบใช่ไหม
พลอยก็กลับมาป้าแม่
ก็แม่เป็นห่วงเนี่ย
แม่ควรปล่อยพลอยบ้างอะ
อ่ะ ข้าวผัดไก่ไข่เจียว ไม่ใส่หัวหอม
ป้ารู้ได้ยังไงอะครับว่าหนูชอบอันนี้
โทษนะคะ เคยเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ไหมคะ
ไม่เคยเห็นนะ
ถ้าเจอเด็กคนนี้ เขาไม่มีตังค์ติดตัวฝากช่วยเอาข้าวให้เขากินด้วย
คนที่บอกป้า ก็คือคนที่อยากให้หนูอ่ะกลับบ้านมากที่สุด
ช่วงนี้ลูกสาวกำลังจะสอบเธออยากให้แกกินของดีๆ
โทรหาแม่หน่อยไหม
ทุกคำมีความหมาย
โห คือแบบคะน้าคิดว่าแบบว่าจะอดทนได้แล้วนะคะ คือคลิปเนี่ยไม่ได้ยาวมากเลยนะคะ เพียง 3 นาทีกว่าๆเอง แต่รู้สึกแบบ ซึ้งมากๆเลยค่ะ ดูแล้วก็คิดถึงแม่ พอดูคลิปนี้ก็รู้สึกแบบเข้าใจค่ะว่าแม่ก็เป็นห่วงเราจริงๆนะ เอาเป็นว่าคะน้าก็ได้แพ้ชาเล้นจ์นี้อีกแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนไหนเนี่ยจะเสียน้ำตาเหมือนคะน้าบ้าง คะน้าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องแอบร้องไห้แน่นอน คะน้าก็อยากรู้นะคะ ว่าคนที่ดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกับคะน้าเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้าง แอบร้องไห้เหมือนคะน้าหรือเปล่า แล้วก็มีอะไรที่อยากจะฝากบอกถึงคุณแม่หรือเปล่าค่ะ มาแชร์ความรู้สึกได้ใต้เม้นต์คลิปนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะคะน้าคงจะต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย